ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะยังอยู่กับอาจารย์กริ่งค่ะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะคุยกันถึงชาวราศีพิจิกและผู้มีลัคนาราศีพิจิกนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวช่วงนี้เรามาทราบกิจกรรมของทางสมาคมสักนิดนึงนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรม โหรสตรีแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะท่านก็มีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะตอนนี้ก็เปิดอบรมฟรีนะคะ โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะโดยเริ่มที่แรกสำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะทุกๆวันจันทร์ค่ะเปิดอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยนะคะเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะพร้อมด้วยคณาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่านนะคะ อยู่ที่ สำนักงานใหญ่นะคะ สถานที่นะคะอยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ อยู่ถนนราชดำเนินกลางนะคะตัดกับถนนมหาชัยนะคะมีโลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกนะคะเป็นจุดสังเกตหรือ จุดสนใจนะคะไปมาสะดวกนะคะสำรองที่นั่งได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะเปิดอบรมฟรีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะเปิดในเดือนกรกฎาคมนะคะวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะเริ่มเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญพร้อมด้วยคณาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่านด้วยเหมือนกันนะคะก็ สถานที่นะคะก็อยู่ข้างวัดโสมนัสราชวรวิหารนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะก็ไปมาสะดวกสำรองที่นั่งได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะ ก็จะเป็น2สาขาที่เปิดอบรมนะคะแล้วก็ให้ความรู้นะคะนอกจากเปิดอบรมฟรีแล้วนะคะก็จะมีเปิดนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนในภาควิชาต่างๆนะคะสอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะหรือไปดูไปชมนะคะทางสมาคมก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เผื่อจะสนใจวิชาไหนเป็นพิเศษนะคะก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ก็มาถึงนะคะชาวราศีพิจิกและผู้มีลัคนาราศีพิจิกค่ะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะราศีพิจิกในใจจดใจจ่อและเอ้ยตัวนี้ตอนนี้ฉันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรนะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คนเรานะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรามาทราบในเรื่องของการเงิน
อ๋อใช่ค่ะเป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคนอยากจะทราบว่าการเงินค่ะ
นะคะ เรื่องสำคัญนะคะอยากทราบว่าการเงินตอนนี้ฉันเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูผู้มีลัคนาราศีพิจิกตอนนี้การเงินเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นการเงินกระดุมพระนะคะ
อืม
กระดุมพระของคนราศีพิจิกนะคะตอนนี้นะคะเราพูดถึงดาวใหญ่ค่ะพระฤหัสบดีร่วมและกุมกันกับพระเสาร์นะคะอยู่ในภพที่3ค่ะที่ราศีมังกรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราการเงินก่อนเลยนะคะการเงินเป็นไงบ้างคะตอนนี้อาจารย์กริ่งของคนราศีพิจิก
การเงินนะคะดาว ดาวที่เป็นดาวของการเงินเนี่ยคือดาวพฤหัสใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ไปอยู่ภพสหชาที่เป็นภพที่3เนี่ยได้มาตรฐานนิดหน่อย <laughs> นะคะคือถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกว่าเหมือนตอนนี้การเงินท่านอาจจะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาระวังหนึ่ง เนื่องจากเป็นมาตรฐานของดาวพฤหัสเนี่ยมาตรฐานได้ตำแหน่งนิดนอกจากเป็นเรื่องการเงินแล้วเป็นเรื่องปุตตะด้วยนะ
ใช่ค่ะมาตร ค่ะ ใช่ค่ะ คือเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสองเรือนใช่ไหมคะ เจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะที่เมื่อสักครู่เราทราบไปว่าเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาอยู่ภพที่3คือภพสหชะอ้าวก็ต้องไปสัมพันธ์เกี่ยวกับทั้งเรื่องตัวเองก็ต้องออกไปหาเงินหาเงินให้ใครล่ะคะหาเงินเพื่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานบริวารก็ได้ช่วงนี้ใกล้ๆจะเปิดเทอมแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารเดี๋ยวจะต้องจ่ายแล้วนะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะหามาได้ก็ต้องจ่ายออกไป
ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็ตามเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดอ่านแล้วอ่ะก็คือหมายถึงว่าตัวเองก็คิดที่จะหาลู่ทางหาช่องทางใหม่ๆในการที่จะทำมาหาได้นะคะติดต่อเรื่องเกี่ยวกับหาช่องทางทางการเงินอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ดาวพฤหัสบดีนะคะเนื่องจากมาตรฐานของดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยหรือว่าด้อยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องของการได้มาเนี่ยก็น้อยตามมาตรฐานด้วยนะคะแล้วก็พฤหัสอยู่ในภพที่3เนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่ากว่าจะได้มาเนาะนอกจากน้อยแล้วมันก็จะเสียไปด้วยในเรื่องของการเรื่องของอะไรเรื่องของบุตรบริวารอย่างที่อาจารย์กิ่งบอก
ใช่ค่ะ
ไหนยังมีเรื่องของพี่น้องเพราะว่าไปอยู่ในภพที่3ไปรออยู่ในภพสหัชชะ
อืม
สหัชชะคือการติดต่ออย่างที่อาจารย์กิ่งบอกติดต่อเพื่อนฝูงการหาประสบการณ์แต่จริงๆเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยนะคะเนื่องจากได้น้อยแล้วก็เป็นยังไงคะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ออก
ใช่ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้เป็นไงคะดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นไงคะอาจารย์
ถอยหลังค่ะอาจารย์ค่ะ
โคจรถอยหลัง
ค่ะ
พอโคจรผิดปกตินะคะในโหราศาสตร์ไทยก็มีการ บอกไว้ว่านะ
คือเหมือนมาตรฐานเขาเหมือนกับเราปกติค่ะเราเดินธรรมดาค่ะอาจารย์พออยู่ๆเราเดินถอยหลังเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแล้วค่ะคือสิ่งที่เราเคยทำไปเราก็ต้องกลับมานำมาพิจารณาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หรือว่ามีการ
ค่ะ
ที่จะต้องแบบเอ๊ะหยุดชะงักเอากลับมาทบทวนใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีโครงการมีอะไรใหม่ๆอย่างที่ถ้าเกิดเราเคยติดต่อเรื่องเกี่ยวกับช่องทางทางการเงินหรืออะไรไว้อยู่ๆก็อ้าว ถอยกลับมา
นะคะ
ค่ะ
ก็เรามองในมุมดีแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมดีก็คือตอนนี้ถ้าจะมีเหตุที่จะต้องใช้เงินเราก็ต้องใช้ด้วยความพิจารณารอบคอบแล้วก็
อ่า
รัดกุมนะคะเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบมันเป็นช่วงที่จะต้องใช้เงินแล้วก็เงินเนี่ยจะต้องออกไปมากคือเข้ามันเข้าน้อยนะคะแต่เกณฑ์รายจ่ายคิดว่าน่าจะจ่ายเยอะอยู่หรือว่ามีได้มาปุ๊บก็ต้องกระจายออกไปนะคะเนื่องจาก
อืม
ดาวที่เดินผิดปกติพอดาวเดินผิดปกติปุ๊บนะในวิชาโหราศาสตร์ไทยก็บอกว่าต้องรอบคอบรัดกุมแล้วก็ต้องตรวจตรา ตรวจตราเรื่องอะไรเรื่องการใช้เงินเรื่องของบุตรเรื่องของบริวารว่าเราต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
เสียค่ารถค่าเดินทางเรื่องญาติพี่น้องมาขอหยิบยืมเบียดเบียนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าถ้าเราให้เขายืมไปแล้วปุ๊บเนี่ย
อาจจะไม่ได้คืนนะจ๊ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวใหญ่นะแล้วเป็นดาวที่บาปประเคราะห์
ค่ะ
มาตรฐานเข้มแข็งอย่างเกษตรอย่างพระเสาร์
ค่ะ
พระเสาร์อยู่ในภพที่3มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรเป็นยังไงคะอาจารย์กิ่ง
มาตรฐานได้ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่ามาตรฐานเข้มแข็งนะคะแล้วมาจากภพสหชะด้วยนะคะสหชะเนี่ยคือถ้าพูดง่ายๆคือการเดินทางของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดพูดถึงคนอื่นบุคคลอื่นก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขามีความเข้มแข็งมากกว่าเราอะนะคะพูดง่ายๆการเงินเราก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเอ๊ะอาจจะต้องแบบมีพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนญาติสนิทที่มาเบียดเบียนทางการเงินเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ไม่ให้ยืมก็จะยังไงอยู่ใช่ไหม <laughs>
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นเกษตรด้วยนะคะ <chuckles> เขายืมจริงจังนะคะอาจารย์
เขายืมจริงจังนะคะและอย่างนอกจากยืมจริงจังแล้วนะคะเขายังมีศักยภาพหรือเขามี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเรียกว่าขอร้องนะตีหน้าเศร้า
หรือว่าอาจจะเป็น ใช่ค่ะอาจจะเป็นคนที่เคยแบบมีบุญคุณกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะปฏิเสธก็กระไรอยู่เคยมีบุญคุณกันมาก่อนนะ
ใช่ ตอนนี้ฉันลำบากจริงๆนะ
ใช่ค่ะอืม
ดาวสององค์นี้เป็นดาวระหว่างสุภเคราะห์และบาปเคราะห์นะคะ
ค่ะ
การเงินเป็นสุภเคราะห์มาตรฐานด้อยส่วนบาปเคราะห์เนี่ยมาตรฐานเข้มแข็ง
ค่ะ
ดาวคู่นี้เป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงหรือดาวต่างขั้วกันนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะมีจุดที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือการที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นระหว่างนะคะ
ค่ะ
ระหว่างการเงิน
การเงินค่ะ
บุตรบริวารแล้วก็
พี่น้องการติดต่อต่างๆใช่ค่ะ
พี่น้องคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีพิจิกค่อนข้างที่จะอึดอัดอยู่พอสมควรระหว่างช่วงนี้นะมีภาระเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วก็รายรับก็ดันน้อยด้วยไงคะช่วงนี้
นะ นะคะ
รายจ่ายเยอะมากคือรายรับอาจจะปกติก็ได้แต่บังเอิญรายจ่ายเยอะเลยไม่สัมพันธ์กันค่ะอาจารย์
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะตึงๆนิดนึงนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแบบต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นดีขึ้นเมื่อไหร่คะดีขึ้นเมื่อไหร่คะอาจารย์ต้องดูในเรื่องของดาวใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนที่ช่วงที่ดาวถอยหลังนะคะอาจารย์มันจะมีช่วงที่อย่างตอนดาวพฤหัสที่ถอยมาเป็นเกษตรนะคะตอน วันที่17กรกฎาคมนะคะแล้วก็แต่ก็ก่อนหน้านั้นก็มีดาวเสาร์มารออยู่แล้วนะคะ12กรกฎาคมดาวเสาร์เขาก็มารออยู่แล้ว
นะคะ
ก็ <chuckles> ดาวเสาร์อยู่ภพที่2ก็
นะคะ นะคะ
มีความอึดอัดอยู่พอสมควรค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของดาวนะคะเมื่อดาวสององค์นี้เขาเรียกว่าพักราศีนะถอยหลังกลับมานะคะจากการถอยหลังกลับมาครั้งนี้ของดาวสององค์แน่นอนว่าอย่างที่อาจารย์เก่งบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวเสาร์ที่ถอยหลังมาเนี่ยดาวเสาร์ในภพที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดตึงเครีย่ดการเงินอาจจะได้ล่าได้ช้าหรือเขาเรียกว่าแต่ข้อดีคือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่
ใช
พินิจพิจารณารอบคอบนะคะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ถ้ามองในมุมดีการเป็นการวางแผนการใช้เงินที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการใช้เงินเนี่ยคือการรอบคอบ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนราศีพิจิกจะควักเงินออกไปเนี่ยยากช้าและข้อดีของดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังออกมาเขาเรียกพักราศีได้มาตรฐานเป็นเกษตร
ยากยากค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การเงินพอเมื่อถอยหลังมาจนสุดแล้ว ก็จะเดินหน้า
ค่ะ
พอเดินหน้าเท่านั้นแหละคนราศีพิจิกปุ๊บการเงิน
การเงินเริ่มขยับขึ้นค่ะอาจารย์ค่ะ
รู้จักรอบคอบ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรออีกนิดนึง
ค่ะ
อีกนิดนึงเหมือนใจจะขาด
<laughs> อีกนิดนึงค่ะ
<laughs> นะคะแต่ว่านะคะ นิดนึงจริงๆนะพอดาวพฤหัสบดีพอเดินหน้าปุ๊บได้มาตรฐานเกษตรนะคะแล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดคุณวางแผนคุณไตร่ตรองเนี่ยเป็นไง
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเหมือนกับเราได้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะคู่ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ปฏิวัติเขาอาจจะมีการได้เจอช่องทางอะไรใหม่ๆทางการเงินนะคะหรือว่ามีการจัดการทางการเงินอะไรที่ดีขึ้นนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ นอกจากจัดการการเงินที่ดีขึ้นแล้วนะคะการเงินของคุณยังได้มาดีขึ้นกว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากมาตรฐานคือเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่อย่างว่าเมื่อดาวอยู่ร่วมและกุมกันเนี่ยนะคะ รายรับกับรายจ่ายแต่อย่างน้อยๆรายรับก็มากกว่ารายจ่ายละเอาง่ายๆอ่ะเพราะว่าเนื่องจากดาวเนี่ยมาตรฐานผิดกันกับตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีพิจิกรอนิดนึงนะคะ
อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้อีกสักประมาณ3เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
3เดือนจากนี้ไปนะการเงินคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ
ขยับขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ขยับขึ้นจากตอนนี้นะคะตอนนี้ไปการเงินและไปในเรื่องของดาวแล้วเราจะไปดูอีกสักนิดนึงนะคะในเรื่องของอะไรคะ
ค่ะ
ปัตตนิค่ะ
เพศตรงข้ามภพที่อยู่ตรงกันข้ามกันนะคะปัตตนินี่หมายถึงเพศตรงข้ามปัตตนิหมายถึงคู่ครองนะคะหรือคู่สัญญาต่างๆนะคะ
มีดาวอยู่ร่วมกัน
สององค์ค่ะ
2 องค์แต่ว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้ง2องค์
ค่ะ
มาตรฐานดีด้วยนะคะมาตรฐานดีด้วยคือมีพระพุธและพระศุกร์อยู่ในภพที่7เอาทีละองค์ก่อนเอามาตรฐานดีก่อนคือพระศุกร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ พระศุกร์เป็นเกษตรค่ะอาจารย์
พระศุกร์เป็นเกษตรนะคะ
ใช่ค่ะพระศุกร์เป็นเกษตรแล้วก็ พระศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยต้องบอกว่าคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความรักและการเงินนะคะอาจารย์คือตอนนี้ ถ้าอ่านจากเมื่อกี้เนี่ยปุตตะด้วยตัวเองก็ไปสัมพันธ์กับปุตตะแล้วก็ มีดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ที่ภพปัตตนิด้วยแสดงว่าอาจจะได้เจอความรัก ครั้งใหม่นะคะหรือว่าความรักก็อาจจะแบบดีขึ้นนะช่วงนี้แบบชื่นมื่นขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์
นะคะ นะคะ
ค่ะ แล้วก็อยู่กุมกับดาวพุธด้วยนะคะอาจารย์ค่ะดาวพุธก็มาจากเรื่องลาภะนะคะแล้วก็มาจากเรือนมรณะด้วยนะคะลาภะก็ลาภผลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การได้มาทางการเงินต่างๆมรณะก็จบตายจากนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
ทีนี้ ค่ะ
ดาวในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะมามีที่มา ด้วยกัน2เรือนนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ดาวศุกร์ก็มา2เรือนนะคะดาวพุธก็มา 2 เรือนเหมือนกันนะคะแต่มาอยู่ในภพปัตตนิแสดงว่าคนราศีพิจิกช่วงนี้เป็นไงคะก็เรื่องในเรื่องของเพศตรงข้าม
ค่ะ สองเรือนเช่นกันค่ะ ใช่ค่ะ
คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลเข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ
ค่ะ
มีเรื่องของผลประโยชน์รายได้เข้ามานะคะ
ด้วยค่ะค่ะ
เนื่องจากเป็นดาวศุภเคราะห์
ค่ะ
และดาวสององค์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำในโลกธาตุแล้วมาอยู่ธาตุดิน
อืม
ชั้นที่สอง
ค่ะ
แสดงว่าธาตุเนี่ยส่งเสริมกัน
ใช่ค่ะ
มาตรฐานค่อนข้างดีแสดงว่าคนราศีพิจิกช่วงนี้นะหนึ่งนะคู่ครองดีนะ
ค่ะ
หุ้นส่วนดี
อา
นะการเงินดีนะ แต่ เนื่องจากมาเรือนที่เสียค่ะเพราะว่าศุกร์เนี่ยจะว่าเรือนดีทั้งหมดก็ไม่ใช่หนึ่งมาจากเรือนวินาศด้วย
อืม
นะศุกร์มาจากหนึ่งวินาศสองปัตตนินะ พุธก็เหมือนกันมาจากมรณะด้วยมาจากลาภะด้วยแสดงว่าดาวสององค์เนี่ยมาจากเรือนเสียหนึ่งเรือนละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เรือนดีหนึ่งเรือน
เรือนดีหนึ่งเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าดี
ค่ะ
100% ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ในตอนนี้ก็เลยบอกว่าในปัตตนิของคนราศีพิจิกนะแต่ก็ยังให้มาตรฐานที่ดีนะคะเพียงแต่ให้ระวังในเรื่องของอะไรคะ สิ่งที่คาดไม่ถึง
อาค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะดาวสององค์เนี่ยนะคะ กำลังโคจร พักราศีทั้งสององค์เลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เหมือนกับดาวพฤหัสดาวเสาร์เหมือนกันแต่อันนี้เบากว่าค่ะ
ค่ะเพราะเขาเป็นศุภเคราะห์นะคะอาจารย์ค่ะ
ดาวศุภเคราะห์เรียกว่าดาวโคจรรายเดือนหรือเขาเรียกว่าดาวดวงเล็กแล้วกันนะคะจะไม่ใหญ่เหมือนอย่างพฤหัสเสาร์แต่อย่าว่าไปดาวดวงเล็กก็มีอิทธิพลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
มีอิทธิพลเหมือนกันนะคะ และอิทธิพลของดาวเนี่ยก็ต้องดูนะว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยให้คุณภาพเป็นอย่างไรแต่เนื่องจากตอนนี้ดาวเนี่ยโคจรผิดปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังส่งผลหรือให้คุณภาพหรือให้ผลสำเร็จเนี่ยยังไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ
รอเดือนหน้า
คือถามว่ามีดีไหมก็มีส่วนดีแต่ก็ต้องมีส่วนเสียเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะก็นำมาทั้งเรื่องดีและเรื่องเสียนะคะอาจารย์ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าโชคดีของดาวดวงเล็กเนี่ยนะคะดาวดวงเล็กเวลาโคจรผิดปกติเนี่ยโคจรผิดปกติเนี่ยประมาณ3สัปดาห์หรือ1เดือนนะคะพอเลย3สัปดาห์แล้ว1เดือนไปแล้วปุ๊บก็จะโคจรปกติ
ค่ะ อืม
พอโคจรปกติปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คุณก็จะได้ตอนนั้นนะคะตอนที่ดาวเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นการเงินความรักลงทุนร่วมหุ้นการเริ่มต้นนะก็จะให้ผลดีนะคะตามการโคจรของดวงดาวนะคะอันนี้ก็เป็นราศีพิจิกนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ